อีกหนึ่งนาทีตัวใหม่ในเกม ROV จะเข้า Tachi ผมจะเอาตัวใหม่ไปใส่เดี่ยวกับตัวแข่ง ROV นะครับ วัดกันไปเลยครับว่าใครจะเป็นผู้เล่นพรหวันผู้เล่นพรหวะในการเล่น Tachi
พรสวะเลยว่าเพื่อนแรงไป
ใส่เดี่ยวตัวใหม่ Tachi เข้าปุ๊บใส่ปั๊บ
กูต้องเล่นด้วยใช่ไหม Tachi อ่ะ
ใช่ อันนี้คือผมเพิ่งบอกไอโอพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ อีกหนึ่งนาทีเข้าเนี่ยเข้าปุ๊บซื้อปั๊บเลยไม่ต้องไปเข้าโหมดฝึกไม่เคยเล่นเหมือนกัน
โอเคเพื่อนมาได้ได้กูไม่เคยเล่นด้วยนะอันเนี้ยจะบอกให้ อ๋อได้ได้ยังไม่ต้องแอคนะไม่ใช่ไปแอบเล่นเซิร์ฟ beta มาก่อนไม่เอานะเพื่อน
โอ้โห ไม่ใช่มึงเพื่อน ไม่ใช่มึง
อยากรู้จริงๆกายหงิดเทพหนึ่งหนึ่งทุกวงการเกมนะโดนกูแหละคลิปเนี้ย
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะเป็นผู้เล่นพรสวรรค์ในการเล่น Tachi เที่ยงคืนแล้วโอไหนวะ
มาดิเพื่อนไหนวะ
ไหนอะอ้าว เฮ้ย นี่ไง เข้าไปตรงฮีโร่เก้าเก้าคูปอง นี่โคตรหล่อเท่ผม Tachi เฮ้อเขาว่ากันว่าเป็นเสาหลักหมอก เท่จัด ซื้อยังเนี่ยเพื่อน
ยังเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยถ่วงเวลาทำทรงไปดู skill
มึงมากูซื้อแล้วกายหงิดกูไม่อ่านด้วย skill อ่ะมึงมากูไม่อ่านด้วยนี่กู
<laughs> ไม่อ่านเหมือนกัน ไม่อ่านเหมือนกันแปดสี่สี่แปดศูนย์แปด
กูกูสาบานเลย
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะเป็นผู้เล่นพรสวรรค์ครับทุกคน skill ไม่ต้องอ่านซ้อมไม่ต้องซ้อมใส่กันเลย ผมว่าโมนาแอบไปเข้าห้องซ้อมชัวร์ทรงเนี้ยชัดเลย
มึงก็เกินมึงก็เกินจำเป็นต้อง restart อะไรวะเนี่ยเอ้าเฮ้ยโอ้โหโทรศัพท์แม่งไม่ดีว่ะ
เฮ้ยดูดิถ่วงเวลาจัดเลยทุกคน
โทรศัพท์ไม่ดีเอ้ย
นี่เชิญด้วย
อ๋ออ๋อมึงเหรอวะผู้เล่นพรวัน แปดสี่สี่แปดศูนย์แปดมา
<laughs> กดเลยไม่ต้องพูดเยอะ
โอ้ยรุ่นรุ่นทาจิอยู่ไหน
Tachi fighter เพื่อน fighter โอ้โห
เท่
เท่จริงคนหล่อ
อันนี้ต้องใส่ rune เดียวกันดีกว่าเดี๋ยวอ้างเอ้ยมึงเซ็ต
นี่
rune มาดีวูนู่นนี่นั่น
โอ้ไม่เคยพูด เอารูอะไรเลือกมาเพื่อนเลือกมาเลือกมา
เอาเอาอันนี้เลยอัตราคิแนะนำง่ายๆโอเคไหม
อัตราคริแนะนำโอเค
อ่าความความคิดที่เข้าแนะนำนะ
อ่า ตอนนี้สามสิบวิกว่า skill แป๊บ
<laughs> เหี้ยเอ้ยเออว่ะ
เมื่อ Tachi โจมตีโดนศัตรูฮีโร่จะได้รับสัญลักษณ์สัญลักษณ์อะไรวะเพื่อนโอ้โห
อ๋อโอ้ยกูอ่านแค่นี้กูเล่นเป็นละเพื่อนมา
มึงออกแล้วเหรอวะ skill แม่งอย่างยาวเลยผู้เล่นพรสวรรค์นี่ว่ะเฮ้ย skin skin ซื้อก่อน
อ๋อแล้วเพื่อนเร็วๆเหอะไม่คือ
skin โอ้โห ซื้อ skin แล้ว
ก็ไม่มีอะครับไม่มีปองซื้ออะครับทำไมอะ
<laughs> นี่นะฮะโลแรกทั้งคู่ เฮ้ย เอาระเบิดมาด้วยอะอะไรอะ
ก็ไม่มี ไม่ใช้ก็ได้เพื่อนกูเอามาแค่ต่อให้มึงไง
ใช้ไปเถอะ
เฮ้ยมันยังไม่ปลดผนึกมันปลดผนึกด้วย
<laughs> กลัว
skill มันคืออะไรวะเนี่ย
skill หนึ่ง test ก่อนทุกคน
ครับ
เฮ้ยเทศกาลเทนโซนี่หว่าท่าหนึ่ง
ไม่เอ้ยเหี้ยโคตรเท่เลยเหี้ยโดนนะโดนนะเข้ามาตรงนี้ตายนะกายเอาเอาเอา
<laughs> ไม่มันตีช้างวะ นี่ละอุ้ยแรงโอ้โหคนแรงเฮ้ยเฮ้ยไม่มึงไม่ไม่มึงแรงกว่ากูวะ
อุ้ยโคตรแรงเลยเหี้ยแรงจริงแรงจริงแรงจริง มาดิมาดิก็กูตีมึงอย่างเดียวไงเหี้ยมึงตีคีบอ่ะ
ไม่มึงแรงกว่ากูวะ ไม่มึงแรงกว่ากูวะ
มาดิกายเงี้ยมาดิเอาเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 เกือบ
ท่าสองมันทำอะไรได้วะ
เกือบโอ้มันมีคิวทุกคนเกือบแดนเกือบแดนเกือบแดนโอ้โหมาถึงก็ใส่กันยับไม่รู้กดใช้ไปแล้ว
ท่าสองมัน เฮ้ยท่าสองมันทำอะไรได้วะ
มันมีเก็บ stack ด้วยเหรอท่าสองอ่ะ
อุ้ยอย่างเท่
นี่อ๋อพุ่งพุ่งโอเคท่าหนึ่งเกสกาท่าสองพุ่งมึงโดนแน่โอ
บึ๊บนี่ไงนี่ไงนี่ไง
บึ๊บ อย่างหล่ออย่างหล่อเหมือนไบค์นี่หว่าท่าหนึ่งคล้ายๆ
เออว่ะฮีโร่แม่ง ได้อยู่นะเนี่ยยิ่งเล่นเก่งๆอย่างกูด้วยไหวเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ย คือมึงจะบอกมึงเป็นผู้เล่นพรสวรรค์ถูกป่ะ
ใช่
ต้องต้องลองแล้วว่ะ
ของมึงอะของปลอมเพื่อน
อ่ามึงมาดิมึงมาดิ
ก็ได้ดูในเกมแรกของมึงกับกูใครจะเป็นผู้ชนะ
อ่ามึงมามึงเข้ามามึงเข้ามาพุ่งเข้าไป ulti อะไรวะกดแม่งเลย
เพื่อนเริ่มสี่แล้วนี่ว่า อ่ะพุ่งกลับไปดิเฮียมาดิเอาเอาทำอะไรอะทำอะไรวะเพื่อเพื่อเอาเฮีย
โอ้ยโคตรเท่โคตรเท่เฮ้ยไม่โดนอะไร ulti ก็ไม่โดน
เอาเอา
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยโอ้โหโดนกดขาป๊อปเฉย
สองตัวฮาว่ะเพื่อน
<laughs> นี่ไงล่ะเฮ้ยทำไมท่ามันชาร์จนานวะ
มันมันแรงมัน true damage อะ
กู damage เหรอ
ใช่มัน true damage
งั้นไม่ต้องออกคีอุ้ยเจ็บนะโอ้โหหน้าสั่นอยู่นะเพื่อน
โอ้
กลับไปเถอะถ้าไม่อยากตายอะอะไรอะโอ
ไปดีกว่า
ผู้เล่นพรสวรรค์จริงปะเนี่ยเห็นชอบโมนักโมหนา
อุ้ยออกของแบบออกตัวแล้วออกถึกมาเลยอะแบบเหลี่ยมจัดอะ
<laughs> พูดมากเหรอไปหนึ่งทีไม่โดนอีกแล้ว
ออกตามดีสัตว์ แก้ไม่ได้ก็ออกตามแก้ไม่ได้ก็ออกตามเว้ยไม่ยาก
อันนี้ผมเล่นตาแรกเลยนะครับตาแรกจริงๆไม่ไม่ได้ไปดูเซิร์ฟนอกมาด้วย
อ่ะมึงก็เด้งมาเพื่อน
เฮ้ยมันมีระเบิดนี่ว่ะ
อุ้ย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 เอาอยู่นะจ๊ะเอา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 ตายเอา
เอาเก็บเลือดไม่โดนโลกหรือเปล่าเก็บเลือดไม่โดนอ่ะ
เอาตายแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันไล่ขนาดนี้เลยวะเกิน
โอ้ยโดนกดขาป้อมมาพูดเล่นพรสวรรค์จริงป่าวะเฮ้ยเปลี่ยนชื่อกลับเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อตอนแพ้
ขี้ผู้เล่นพรสวรรค์ขี้โม้อันเนี้ย ไหนอะ
พุ่งไปดิหนึ่งทีก็มาดิครับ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 ก็มาเอ้ยโลกกูแดงได้ไงวะโลกกูแดงได้ไงวะโอ
เอาดิมาดิ มาดิมาดิเพื่อนเอาดิก็มาดิครับ เอาดิ เอาดิไม่รู้เหมือนกันไอ้
ชาร์จกูอุ้ยมึงเจ็บกว่าอุ้ย
อุ้ย เอาทำไมมันแรงจังอะ
อุ้ยไม่รู้ flicker ใส่เลยแล้วกัน
เฮ้ย
เอ้า
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยมันแรงได้ไงมันแรงมากเลยอะ
ผู้เล่น ก็ผู้เล่นพรหวานอะครับตาแรกจริงนะครับคนไม่โมครับผมตบอดีตนักแข่งลงไปนอนแดนร้องแรงมากใหญ่เลย อะไรเนี่ยพี่โอ
ร้องแรงมากใหญ่เลย
<laughs> ซื้อสดนะครับ
สโลแกนครบ
ไม่มีเล่นเซิร์ฟ beta ครับเพราะโหลดไม่เป็นไม่มีแน่นอน
เอ้ยอย่างแอคเลยที่มึงต้องออกอะไรต่อวะเนี่ยมึงอัพ
งานมึง โดนไปดิ
skill อะไรนำวะเพื่อน
ก็เท่าที่อ่านจากข้างนอกท่าหนึ่งมันดู up แล้วมันเพิ่มประโยชน์มากกว่าท่าสองแต่ไม่ชัวร์นะครับเพราะว่ายังไม่มีข้อมูลเยอะ
มาดิก็มาดิสองอะไรล่ะ
ก็มาดิ ulti ใส่เลยครับโอ้โหเท่
มาดิ
ulti แม่งเท่จริงเฮ้ยโลกกูเด้งแล้วมันเด้งจากอะไรวะเดี๋ยวจบตาเข้าไปอ่าน
เอาหลบได้นะหลบได้นะ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเอาก็มาเอาก็มาก็มาให้เขาเข้ามาให้เขามาให้เขามาเอาเอาเอาโมนาโมนาเอาเอาเอา
เชื่อทำไมกูสู้ไม่ได้วะ เชี่ยอย่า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  อย่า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 วายวายฮะกูก็ไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งไวกว่าเว้ย
เฮ้ย โอ้โห <laughs>
วิ่งไวกว่าเว้ยก็มาดิ
โลกมันเด้งจากอะไรวะทุกคน
เฮ้ยแล้วมึงออกอะไรของมึงอะเพื่อนไอ้เหี้ยมึงหลุดไปแล้วเพื่อน
<laughs> ทำไมไอเทมกูเป็นอย่างนี้ ไอ้ยกดซื้อล่วงหน้าเรากินแล้วทำไมมันเป็นงี้วะเพื่อนๆเอาก็มาครับก็มาครับใส่อย่างเดียว ulti เท่ใช้ไว้ก่อนเท่ครับใช้ไว้ก่อน ปังเดินใช้ครับอะไรอะโออะไรอะโอ
อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
skill ไปไหนเพื่อน ไปไหนไปไหน slow ท่าหนึ่ง slow
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรกายของมึงนำไม่เฉยแล้วเพื่อนเดี๋ยวไม่อยากอ้างแต่หาว่าอ้างอีก
เพื่อนๆเคยได้ยินรีมิกรีบอร์ไหมครับอันนี้ก็โมนารีบอร์
ผู้เล่นพรสวรรค์
อี พี สอง ไม่ต่างกันเลย
โอ้
ยืนอยู่ต่อหน้าการยินนี่คือรีบอกกันยับมีวิธีที่มึงจะชนะกูอยู่นะเพื่อนมึงดูตรงขวาบนของจอกูอะแบตกูใกล้หมดแล้วมึงถ่วงเวลาปะ
เย้แม่งเอากูเยอะ กระเด้งมาดิอะไรให้กูต่อมึงให้กูต่อให้เหรอให้กูต่อให้เหรอ
นาก็ได้มาดิครับก็มาดิครับ ulti เลยครับกูชอบมันเท่ท่าสองพุ่งเข้าไปท่าหนึ่งชาร์จเดินได้ทำไมบางทีมันเดินไม่ได้วะกูงงว่ะ
กลิ่นมัน อะไรอะไร เฮ้ยทำไมมันแรงกว่ากูวะมันทำอะไรมาวะ
ทำไมท่าหนึ่งมันเดินได้บางตอนวะหลัง ulti เหมือนมันจะเดินได้ป่ะทุกคน
ใช่ใช่วาซ่านมาดิ
ก็มาดิเก็บเลือดก่อน
โอ้เก็บยาดูดิครับน้องๆรู้จัก
โอ้โห มึงเก็บกี่เม็ดแล้ว
กายหงิดเก็บยาป่ะครับรู้จักกายหงิดเก็บยาป่ะครับ
โมนาเกาะป้อม
อ๋อมันมีนี่ stack ใต้ตีนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออว่ะมีดวงวิญญาณหนึ่งดวง
เออเห็นไหม
ในป้อมเลยละกันไม่ไหวแล้วเพื่อน
มาดิ ก็เด้งมาดิเพื่อน
ulti เน้นเท่ไว้ก่อน
ก็หลบไปดิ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 
อุ้ย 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 เฮ้ยปัก อุ้ยก็หลบมาดิเอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ยทำไมมันแรงกว่าทำไมมันแรงกว่า
พี่โอว่าไงครับพี่โออุ้ยโมนาริซารีบอ
อุ้ย ก็เบลสิบห้าแล้วนะก็คือแบบ
ก็มาดิครับเพื่อนเอาก็มาครับก็มาครับให้พี่โมนาเขามาให้พี่โมนาเขามาเอ้าชาร์จได้เฉยโดยไม่ต้อง ulti น่าเป็นเพราะ
เอาเชี่ยอะไรอ่ะ
stack แน่เลยเอ้าพี่โมนาพี่โมนาปึ๊บ
เอา
ulti flicker ulti flicker
เอาตัว ตัวทำอะไรอ่ะ
ulti flicker เล่นครั้งแรกก็
เอา
ulti flicker ท่าเทส่งโมนาลงไปนอนจูบดินข้างป้อมก็มาดิครับ เอ้า
เฮ้ยมึงทำมึงทำได้ไงวะ
ดูชื่อ
มันแรงกว่ากูได้ยังไงวะก็ใช้ skill เหมือนกันนะเว้ยโดนเหมือนกัน
จบเกมนี้อย่าลืมไปเปลี่ยนชื่อนะโมนาผู้เล่นพรวะพรวะ
เฮ้ยเฮ้ยรีบเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากลัวแพ้จัดกลัวแพ้จัดไม่ให้โอกาสกันเลยมาดิกระเด้งมาดิ
เฮ้ย <laughs> ก็ได้ก็ได้ครับ
เอามาดิมาดิเอาโอ้โห
ก็ได้ครับ
กายหงิดวิ่งเก่งกายหงิดวิ่งไวจัดไอโอลิมปิกหน้ามึงลงด้วยนะ
ulti flicker ไม่รู้ว่าใช้ได้เนี่ยทดลองสดๆเลยเมื่อกี้
มาดิมาดิเอาไปไหนอะ
เฮ้ย แอบอยู่ในป่าแล้วครับเอาไม่โดนไม่เป็นไรใส่ครับใส่ครับใส่ครับใส่สุดใส่สุดใส่สุดครับใส่สุดครับใส่สุดครับโอเคเจ็บครับฮึบจูครับก็มาดิครับก็มาให้พี่โอเขามาไปนะครับสตาร์เทพป่าไว้หาวางมือถือได้เลยเพื่อนปุ๊บปั๊บตูมแตก
เฮ้ย มึงทำได้ไงวะ
เสาหลักแห่งหมอกไอ้แคลิเบอร์หัวแบะ
อย่าอายเขาว่ะเอ้ยเอากูมาทำเรามึงเอากูมาฆ่าชัดๆ
เฮ้ยแต่นายก็มั่นใจอยู่นี่นา คุณเล่นพรหวันอันนี้ผมจับหลักได้อย่างหนึ่งแล้วนะ
เชี่ยกูนึกว่ามันจะ
ulti ต้องใช้คนหลังครับแล้วมันจะหลบได้
อ๋อกูรู้แล้วไอ้กายกูรู้แล้วกูเริ่มเป็นแล้ว
เอ้าเฮ้ยทำไมคราวนี้มึงแรงวะทำไมคราวนี้มึงแรงวะ
กูเล่นเป็นแล้วไอ้กายกูเข้าใจแล้วเดี๋ยวอธิบายให้คนดูฟังนะมึงดูนะมึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิ
เอาเอาว่ามาว่ามา
อ่ะมึงดูนะมึงเห็นไอ้ขอบขอบสีใต้ตัวว่ามึงตีปั๊บเห็นป่ะแล้วมึงก็ต้องมาตีมุมนี้ต่อปั๊บ แล้วก็มาตีมุมนี้ปั๊บเนี่ยแล้วก็ตีมุมล่าง
อ๋อ
เห็นป่ะใช่ใช่ถ้ามึงตีถ้ามึงถ้ามึงตีครบสี่ฝั่งอ่ะมันจะ
มันมีแสงใต้ตัว
true damage แล้วมันจะแรงมาก
อ๋อเหมือนกูจะติด true damage บ่อยป่ะ
ใช่ใช่ไงก็ที่มึงติดอ่ะมึงลอง
ผมไม่รู้เลยนะครับผมตีมั่วๆไหนลองลองลอง
มันต้องเก็บ stack มันต้องเก็บ stack
อ๋อ สี่ทิศอ๋อแล้วมันจะแปลงร่างโป้ง
เออ
กะทำคลิปบันเทิงเฉยๆมีสาระได้ไงกันครับเนี่ย
กูรู้หลักแล้วมามาการหงิดก็การหงิดเถอะ
อ่ะก็มาดิครับฮึบพับฮึบพับตีสี่ทิศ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 สี่ทิศแล้วสี่ทิศแล้วสี่ทิศแล้ว
สี่ทิศแล้วเหมือนกันไอ้
ปับ
เอามาดิเพื่อน
ตบกู
โอ้เก็บยา
เอาแล้วไงครับเพื่อนเอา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 กระโดดทีหลังกระโดดทีหลังเอาแดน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 เฮ้ย
เอาเอา เอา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 
ไอโอดูป้อมโอดูป้อม
เฮ้ยเอาเอาอะไรอะโอ้โหกลัวแม้แต่กายหงิดพอกูจับ
กลัวกลัวกลัว
พอกูจับกลิ่นได้ปุ๊บโอ้โหกายหงิดสยองเป็นไงน้องๆโอ้โห
สยอง
กูว่าไอ้กายเนี่ยมันไปอ่านมามันรู้หลักก่อนกูได้ไงเนี่ย
กูกดมั่วๆ
กูก็ว่าอยู่ทำไมมันตีทุมันตี damage กูทุกดอกเลยว่าไอ้
ไม่ได้อ่านมาจริงๆก็รู้แล้วป่ะว่าใครจับหลักได้ก่อนกันอ่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะกายหงิด อ้าวดู damage นะเพื่อนดู damage นะเพื่อน
อ้าวก็ true damage เหมือนกันปึ๊บ
ทู damage นะเพื่อน
ปึ๊บพับปึ๊บเฮ้ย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 ไปแล้ว
ติดติ๊กเกอร์บับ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้เฮ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะอุ้ยไม่ตายอุ้ยติดเกียร์อุ้ยแรงจัดแรงจัด
ติดเคี้ยวติดเคี้ยวเคี้ยวทุกชีวิต
แรงอุ้ยกายหงิดสยองเขาบอกเลยจะว่านี่กายหงิดสยองแล้ว
อุ้ย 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 อุ้ยสวนใหญ่เลยมันเอาดาบแดงมันเอาดาบแดงมันเอาดาบแดง
อุซบา
เอ้ยอ่ะโอ้โอ้เอโอ้เอโอ้อุ้ยเต็มหน้าแล้วโอ้อุ้ยไม่โดน
เต็มหน้าอะไรเพื่อนเต็มหน้าอะไรเพื่อนเต็มหน้าอะไรเพื่อน
หลบ อ้าวอุ้ย อุ้ยเฮ้ยต่างคนต่างหลบอุ้ย
อุ้ย
เต็มหน้าอะไรเพื่อนขออีกทีได้หรือเปล่าก็ดูชื่อดิครับผู้เล่น
เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ ผู้เล่นพรหวันพรหวันแบบหวันหวันเลย
พรสวรรค์ เออพรหวันพรสวรรค์มีคนใช้ไปแล้ว
พรหวันนะ
<laughs> เฮ้ยสี่ศูนย์แหละเพื่อนตีไข่แตกหน่อยเปล่า
เดี๋ยวจะให้โอกาสกูอีกหนึ่งครั้งมึงแพ้นี่มึงอายนะ
กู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 มีอะไรอายเหรอ
มึงมึงควรอายด้วยเหรอวะไม่มึงควรอายด้วยเหรอกูถามจริงๆเลยสี่ศูนย์มึงควรอายเหรอวะกูถามจริง ถามตัวเองก่อนเฮ้ยโอ้
ปึ๊บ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 อันติไปเลยครับผมปุ๊บปับปับท้าหนึ่ง true damage ป้องโอ้โหหัวสั้นครับหัวสั้นหลบไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็สุยปึ๊บ flicker เก็บเลือดเฮ้ยมึงได้ได้ไงวะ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 เฮ้ย
วม อุสลกิสลกิกระ อุสลกิ
ก็เท่ก็เท่โบนากุไก่ก็เท่
ก็ไม่เท่าไหร่นะกาหงิดโอ้ยก็เป็นเจ็บมึงอ่ะ
โอ้ยได้หนึ่งตัวมาเลยว่ะเพื่อนๆวอลลุ่มมาเลย
ดิ ดิ โอ้โห
flicker เลยเลือด เฮ้ยแบตเตือนแล้วไอโอ
ก็คือมึงเลี้ยงงูเห่าหางกระดิ่งไว้ในบ้านนะเพื่อนมันจะแว้งมากัดมึงอย่างนี้แหละเพื่อน
อ่ะจบได้จบไปเลยเพื่อนจบได้จบไปเลย
เนี่ยเนี่ยมันจะแว้งมากัดมึงอย่างเงี้ยเพื่อน
อ่ะจบได้จบไปเลยจบได้จบไปเลยนะเพื่อน
มันจะแว้งมาโอ้ยดูคนเหลี่ยมเลยเดี๋ยวจะเล่นเงียบกิ๊บเลยพอกูจะเกิดนะกิ๊บเลย
โอ้กูจะเดินไปตีป้อมมึงแบบโง่ๆระวังไว้
ใช่เหรอ
เออหยอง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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
หยองหยอง
ไหนอะไหนอะมาดิ
อ่ะกลัวกลัวออกไปเฝ้าป้อมอยู่
มาดิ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 ไอ้เหี้ยอยู่ไหน
หลอกง่ายนี่หว่าสวัสดีครับพี่โบนัสเนี่ยเปิดไปก่อนเลยครับเปิดไปก่อนเลยครับจังหวะนี้เปิดไปครับ stack มาแล้วชาร์จโอ้เฮ้ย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 เอ้า
โอ้โห กูเอาของมาแบบเหลี่ยมมึงเลยนะมึงดูในการโดนโบ้งเดียวตายอ่ะ
กำลังแบบฟึบฟับฟึบฟับดาบของผมยังไม่ทันเฉาะหัวคุณคุณก็ลงไปแดนแล้วอ่ะดูดิเฮ้ยซีโรลาบแล้วเหรอเพื่อน
เนี่ย โคตรโหดเลยว่ะกายหงิด
เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าโมนาลิซาเฮ้ยดาบดาบแดงสามเล่มสูตรเอ็ม
เนี่ย สูตรกันโกงตุ๋ยบ้านอีก กูนึกว่าจะโดนตุ๋ยกูเลยออกมากันเลย
นิ่มๆแล้วว่ะเพื่อนๆอันตีเปิดไปเลยละกันครับ
ใช่เปล่า ตีหลบไปเลยแล้วกันครับ
เอานี่ลงมาโดนท้าหนึ่งเต็มๆมาดิเอาเอาหลบปึ๊บปั๊บปึ๊บ
อ้าวแล้วอยู่ข้างหลัง อุ้ยเชี่ยมันแรงจังวะ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
อุ้ยทำไมมันแรงจังวะ
ซีโรล่าอีกแล้วเหรอ
เนี่ย มึงมึงตีเถอะกูอายเขามึงรีบจบเถอะ มันหกตัวแล้วเพื่อน โอ้โหกูกดดีนายบ้านตัวเองได้ไหมเนี่ย
ดีนาย เฮ้ยเท่เท่
อ้าวแอคแอคนี้แตกนะกูบอกนะแอคนี้แตกนะเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> พอแล้วพอแล้ว อ่ะอันติฟิกเกอร์โอ้โคตรเท่เอาไม่ได้ตั้งใจจะจบแต่ว่าขอบคมดาบมันไปโดนแบบเพื่อนขอโทษนะ
มึงฝึกมึงไม่ได้ฝึกมาจริงเหรอวะเนี่ย
จริงจริงกูสาบาน
โหดจัง
ไม่ได้เล่นเลยเที่ยงคืนปุ๊บก็กดซื้อพร้อมมึงเนี่ย
เชี่ยใช้ได้อยู่เนี่ยใช้ได้อยู่นะเนี่ยแสดงว่า
เนี่ยเที่ยงคืนสิบแปด
ไอ้กูโดนไปหกอะชิดีนะกูตีได้หนึ่งไอ้ชิไม่งั้นอายชิบหายเลยแหละ ไม่งั้นอายชิบหายจริง
ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ mechanic ตัวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นเกมแรกแบบเกมแรกจริงๆ แต่ passive มันก็น่าจะเป็นอย่างที่โมนาลิซาบอกนะครับ ก็คือเก็บ stack รอบตัวจากการตีฮีโร่ตี creep ไม่ขึ้นนะฮะ แต่ creep ป่าไม่แน่ใจเพราะว่าโหมดนี้ไม่มี creep ป่า และพอเก็บครบสี่ stack เหมือนจะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นมากๆนะครับ แบบ skill หนึ่งจากที่มันปึ๊บเทสกะเทนโซไปเลยมันจะช้าแล้วก็ป้าบทีโคตรแรงเลือดเราเป็นข้อรอบเป็นแข้งใช่ป่ะเพื่อนโดนไปหกตัวน่าจะรู้ว่ามันเจ็บแค่ไหนอืม
ใช่ ดู damage อะคือก็ ก็เหมือนแบบ feel เต็มเนื้อพันหกอะกูโดนอะ
อันนี้คือโมนาลิซาไม่รู้นะครับว่าผมจะมาหนึ่งหนึ่งด้วยผมแค่บอกโมนาไปว่าทำคลิปตัวใหม่กันเป็นไงเซอร์ไพรส์มา
ใช่ กูนึกว่าจะไปแบบไป train ใน rank อะไรอย่างนี้สรุปแล้วไม่ได้นัดกูให้ซื้อตัวเลยด้วยนะ
กันเพื่อนเหลี่ยมครับผมถ้าเกิดเราบอกก่อนเผื่อไปเล่นเซิร์ฟ beta มา
มันกลัวโดนไงครับน้องๆดูดิแต่ตัวแม่งเท่ด้วยว่ะชอบว่ะ
เอ้ยเก่งต้องเดี๋ยวต้องลองไปเล่นใน rank ถ้าเกิดชอบรีวิวแบบนี้ก็บอกกันได้นะครับและถ้าเกิดตัวใหม่ตัวต่อไปมีคนตบผมได้เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนชื่อ
ทาชิ
ไอ ดี หลังผมนะครับจากผู้เล่นพรหวานเป็นผู้เล่นพรหวานโมนา นายทำไม่ได้อะก็ขอเป็นพรหวานต่อไปละกันเพื่อน
เย้เกือบ อี พี แรกมึงเกือบได้เปลี่ยนแล้วนะกูจะบอกให้
นี่เกือบแล้วไว้